ครับ สวัสดีครับผมนายณรงค์ชัยพรน้องแสน ประธานกลุ่มธนาคารโคกระบือบ้านใหม่โนนเต็ง ตำบลหนองขามอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับ ผมนี่เริ่มต้นกลุ่มครั้งแรกครับผมเป็นหมูหลุมก็ทำหมูหลุมมาได้ปีหนึ่งครับแต่ไม่มีความสำเร็จครับทางปศุสัตว์อำเภอก็ได้มาเยี่ยมหมูหลุมผมก็เลยแนะนำให้ผมเอาวัวไหมก็บอกว่าเอาก็เลยให้ผมจับกลุ่มครั้งแรกครับได้30คนพอดีหัวหน้าปศุสัตว์บอกว่ามันไม่พอก็เลยให้ผมหาอีกผมก็หารวบรวมชาวบ้านได้70คนครับพอได้ถึง70คนผมก็นัดประชุมบ่อยครับเดือนละ2ครั้ง3ครั้งก็บ่อยจนกลุ่มผมเหลือประมาณ49คนครับพอวันที่6กรกฎาคมผมได้รับงัวพระราชทานเอามาเลี้ยงอยู่ประมาณ20วันครับวันที่26ก็แจกวัวพระราชทานครับจนได้มาทุกวันนี่แหละครับทีนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีกทั้งวัวทั้งควายครับปี63ผมก็ได้รับควาย50ตัวครับกลุ่มของผมก็เดี๋ยวนี้มีสมาชิก112คนครับ ตั้งกลุ่มมาเมื่อประมาณปี62ครับปี63ผมก็ไปจดวิสาหกิจชุมชนครับของโครงการธนาคารโคกระบือพอจดมาแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการเห็นผมทำงานก็ให้ผมเป็นประธานกลุ่มครับเดี๋ยวนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มเป็น112คนครับมีทั้งวัวทั้งควายครับแล้วก็มีกฎ6ข้อครับผม ในอนาคตผมก็ คิดว่าจะมีการผสมเทียมพ่อพันธุ์ดีๆให้กลุ่มผมมีรายได้ตัวใหญ่ขึ้นรายได้ขายได้ดีครับผมก็ติดต่อทางปศุสัตว์และพ่อพันธุ์ที่ว่าตัวดีๆแหละครับเอามาทั้ง วัวทั้งควายครับผมการตลาดผม มี น้องชายเป็นพ่อค้าที่รับซื้อวัวครับผมบอกกลุ่มว่าถ้าใครจะขายรวมกันไว้2ตัวขึ้นไปเขาจะมาซื้อเลยราคาสูงกว่าพ่อค้าท้องตลาดครับแต่ละเดือนเขาจะมาหาผมก็มี2ตัวขึ้นไปผมจะโทรให้เขามารับเอาไปเลยครับถือว่าลูกกลุ่มผมมีรายได้ ขึ้นเยอะครับ ครับผมก็ประชุม เดือนหนึ่งก็มี2ครั้งครับประชุมหลักๆก็เรื่องการพบปะกันว่าวัวใครเป็นอะไรอะไรบ้างก็มีแก้ปัญหาภายในกลุ่มครับถ้าหากมีปัญหาก็เอามาไว้คอกกลางจะมีตรงนี้ครับกลุ่มมียาไว้เพื่อรักษาโรค ของสัตว์อยู่ครับผมครับเดี๋ยวนี้ผมเป็นกลุ่มโครงการธนาคารโคกระบืออำเภอจักราชครับเป็นกลุ่มต้นแบบแรกๆเลยครับมีกลุ่มที่มาดูงานของผมก็มีอยู่ประมาณ 8-9 กลุ่มครับมี ตำบลหนองขามครับแล้วก็มีสมาชิกของกลุ่มละกอครับแล้วก็อำเภอห้วยแถลงก็มีหัวตะพานหมู่5ครับแล้วก็ตำบลหินโคนพัดทองคำก็มีหมู่4ครับที่มาดูงานกับผมครับโครงการธนาคารโคกระบือครับมีเครือข่ายถือว่าเยอะครับผมแล้วก็เป็นผลสำเร็จเยอะแล้วครับผม ออมทรัพย์นี่ก็ออมทรัพย์ฉีง่วครับเดี๋ยวนี้มีเงินออมอยู่ประมาณ 95,000 ครับปีหนึ่งผมจะเก็บตัวละ3กระสอบครับแล้วถ้าว่าไม่พอกลุ่มจะขายให้ธนาคารปุ๋ยนี่รับซื้อไปทำปุ๋ยเราก็ไปซื้อปุ๋ยเขาไปใช้ครับเราขายขี้วัวให้ปุ๋ยขายให้เราเอาไปใส่มันใส่อ้อยใส่หญ้าก็ได้ครับใส่หญ้าอย่างงามเลยครับเพื่อลดต้นทุนปุ๋ยไอยูเรียครับขายขี้งัวเขาออมทรัพย์เขาออมทรัพย์แล้วก็เอามาทอดดอกให้กลุ่มผมร้อยละ5 บาทต่อปีครับผมถ้าผู้ใดขาดเขินก็มาเอาไปให้มีธุระประโยชน์ของลูกกลุ่มครับ ในกลุ่มของผมมีทำความสะอาดหมู่บ้านแล้วก็ ไปช่วยเหลือกลุ่มโครงการธนาคารโคกระบือโนนไทยครับผมแล้วก็ช่วยเหลือการทำบุญในหมู่บ้าน เป็นมูลบะงานกฐินหรืองานโครงการ พระราชทานงัวครับมีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ครับผมครับผมก็ขอสวัสดีขอบคุณคณะกรรมการครับทุกท่านที่มี โครงการดีๆที่ให้หมู่บ้านผม ครับได้รับรู้ว่าโครงการนี้เป็นยังไงผมก็ขอขอบคุณคณะกรรมการหรือ ขาดไม่ได้ก็ปศุสัตว์อำเภอจักราชครับผมขอขอบคุณครับผม
ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ พัฒนามาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ขยายขนาดและเครือข่ายของกลุ่ม จนปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 112 ราย ซึ่งการบริหารจัดการกลุ่มที่มีสมาชิกจำนวนมาก ต้องสร้างกฎระเบียบของกลุ่มที่ชัดเจน และมีการประชุมชี้แจงกลุ่มเป็นประจำทุกเดือน มีการเลี้ยงสัตว์ตามหลักมาตรฐานกรมปศุสัตว์ เช่น GFM สนับสนุนสมาชิกกลุ่มต่อยอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อยกระดับกลุ่มให้เข้มแข็งขึ้น มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่ม โดยการแปรรูปเป็นสินค้าหลากหลายชนิด จำหน่ายภายในพื้นที่และทางออนไลน์ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในชุมชน มูลค่ากว่า 4 ล้านบาท คิดเป็นมูลค่าทรัพย์สินปัจจุบันของกลุ่ม จำนวน 12 ล้านบาท ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของสมาชิกภายในกลุ่มดีขึ้น มั่นคง และยั่งยืน พร้อมที่จะเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มเกษตรกรอื่น ๆ ได้เรียนรู้และพัฒนาต่อไป